เออ กลางปีกขึ้นมาด้วยจ็อกกิ้งอย่ายืน อย่าเดินมาดิคุมตำแหน่งด้วยเออ
จะเป็นเทสเอาไฟเผา
จ็อกกิ้งให้มันดุดัน ไปสับให้มันดุดันแล้วลงในช่องอย่าก้มหน้านะ ไปไปปุ๊บปุ๊บไปปุ๊บนี่เลยเป็น พลิกหลังพลิกให้สุดเป็น
แล้วรอบแรกก็
พลิกไป
ตายอยู่แล้ว
เร็ว พลิกมาแล้วจ็อกกิ้งมาจ็อกกิ้งระบบหายใจมา นี่เลยท่าแรกแบบนี้เลยไปกลับไป ไป
ไม่ทำให้กลับบ้าน
ไปเออไปเอาไปเท้าลงกลับมา อ่าก็โยนบอลซ้ายขวาไป
เขากลับมา
เออ ไป เอาตะคิวเอาคิดเอาเองเลยไปแบบไหนโยกตัวอะไรทุกอย่าง เอวใช้เยอะๆ ไป คุมไม่ได้ดิ วางไว้แล้วจ็อกกิ้งกลับไป ไป แล้วก็หันหลังกลับทางโน้น ไป control มันแล้วตรงนี้คิดเอาเลยโยกซ้ายไปขวาทุกอย่างนะ จ็อกกิ้ง จ็อกกิ้งตลอดอย่ายืนอยู่กับที่ เออ ใจเอามาช่วย จำไว้ความพยายามไม่มีวันตายหรอกลูกดูนะให้มันดุดัน เออให้มันดุดันทรงตัวได้ ยังทรงตัวยังหน่อมแนมอยู่เลยอ่ะ เอออย่าก้มหน้า อย่าทำผูดทำผิดอย่าให้เห็นของแบบนี้ครับรถให้หนักแน่น
รอบสุดท้ายมีกำลัง
เนื้อแกร่งช่วย เอกให้สุด พลิกมาเออ ก็หมุนเทคลง เอ๊บเออมา ให้บอลหลุดจากมือคนโยนก่อน เอ๊บเออ ให้หนักแน่น จากก้มหน้าไปเอาเยอะไปสปินให้สุดแล้วก็ทรงตัวเอาเออนั่นแหละสปินมาให้สุดแล้วทรงให้ไวกว่านี้สปินน่ะ กำไว้ด้วย กลับมา ตาสันหลังโยกซ้ายโยกขวาเอวใช้เยอะๆไปเลยตรงนั้นน่ะเดินบอล ไป คุมจังหวะนั่นแหละเราไปไปต่อไปเดินไม่ข้างหน้าเออไป เร็ว เออไปเออไป น้ำหนักได้วิ่งมาปุ๊บปั๊บปั๊มไป หนึ่ง เออสองสามนั่นแหละสี่ไปนั่นอ่านั่นแหละเอามา เนี่ยไม่ได้เลยเห็นไหม ไป อีกสองลูกเร็วเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไป เออเออมันดีกันนะ เออมาไปคุณจ่ายบอลไม่ตรงผมไปหักนะไปตรงตรงไปไป ไปเออนะ ไว้เอาหาจังหวะเอาไปนั่นแหละ เออเออไปเออไปเออ ไปแล้วไป เออนั่นแหละลุก เอาเอาเลยมาอ่าไป พอมันคุมจังหวะ เร็วไปได้ล็อก ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว เออมาเลย ต่อเนื่องเลย รู้จักควบคุมเร็ว โอ้ โอ้ ทำให้มี กำลัง เออยกบอลยังไม่ เออ เนี่ยเออ เออ เออ เนี่ยมันไม่ขึ้นลูกอ่ะนะ เออ เออ ไปเอออย่าให้โดนบอลนะให้มันไวเออห้าสิบแล้วก็นั่นแหละไป ปล่อยไปห้าสิบเลยไปต่อเนื่องไปเลยไปไอ้ไง อ่าหยุดนับเลยห้าสิบไปไวอย่าช้า ไปเออ เออ ทีเดียวไม่ต้องแย่ๆไม่ต้องแย่ๆเออนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมก็กำลังไม่ถึงไง